同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็ยังอยู่บทที่ห้านะคะ ตี้อู่เคอ ตี้อู่เคอแปลว่าบทที่ห้า บทที่ห้าเรื่องเดิมเลยค่ะ เรื่อง 请问你要喝什么请问你要喝什么แปลว่า ขอถามหน่อย เธออยากดื่มอะไร ต่อไปนะคะ เป็นการเลี่ยนสี เลี่ยนสีแปลว่าแบบฝึกหัดนะคะ ให้ student เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า ค่ะ ให้ดูหน้า ยี่สิบแปด ก่อนนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด คือ เจ้าเก้อฉือ เจ้าเก้อฉือแปลว่าหาคำศัพท์นะคะ นี่ค่ะ เราซื้อจะให้ student หาคำศัพท์นะคะ โดยเราซื้อจะยกตัวอย่างขึ้นมาให้ ทั้งหมดมี เจ็ดคำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังรอบหนึ่งนะ สุย สุย แปลว่าน้ำ ผิงกัวจือ ผิงกัวจือ แปลว่าน้ำแอปเปิลนะคะ หนิวไหน หนิวไหน แปลว่านมวัว เฉิงจือ เฉิงจือ แปลว่าน้ำส้ม เขอเลอ เขอเลอ แปลว่าโค้กนะคะ ฉา ฉา แปลว่าชา คาเฟ่ คาเฟ่ แปลว่ากาแฟนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะหาตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่างนะคะ ไปดูเลยว่าเราซื้อหาตัวอย่างตัวไหนไว้ให้ ก็คือตัวนี้นะคะ เขอเลอ เขอเลอ ใครเจอคำศัพท์ตัวไหน วงแบบนี้ตามเราซื้อได้เลย เราซื้อเจอคำว่าเขอเลอคำแรกนะคะ ให้เขียนในข้อแรกแบบนี้นะคะ เขอเลอ เขอเลอ ต่อไป โค้ก มีคำแปลด้วยนะคะ แปลว่าโค้กนะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ให้ student ดูคำถามก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ student เนี่ย เติมคำตอบลงไปให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ไปดูข้อแรกนะ เขาบอกว่า你明天要去丽丽的家吗你明天要去丽丽的家吗แปลว่า พรุ่งนี้เธอจะไปบ้านของลิลี่ไหม ต่อไปข้อ B 你哥哥几岁了你哥哥几岁了แปลว่า พี่ชายของเธออายุเท่าไหร่ ต่อไปข้อ C นะคะ你喜欢吃什么你喜欢吃什么นะคะ แปลว่าเธอชอบกินอะไร ต่อไปข้อ D 请问你要喝什么饮料请问你要喝什么饮料นะคะ แปลว่า ขอสอบถามหน่อยค่ะ คุณอยากดื่มเครื่องดื่มอะไรคะ ต่อไปข้อ E เขาบอกว่า你家的电话号码是多少你家的电话号码是多少นะคะ แปลว่า โทรศัพท์บ้านของเธอคือเบอร์อะไร อ่ะ ต่อไปนะคะ ให้ทำไปพร้อมเราซื้อเลยนะ ข้อ A เขาถามอะไรก็ไม่รู้ แต่ข้อ B เขาบอกว่า我要喝苹果汁谢谢我要喝苹果汁谢谢แปลว่า ฉันอยากดื่มน้ำแอปเปิ้ลขอบคุณ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ ต้องตอบข้อ D นะ คือ请问你要喝什么饮料นะคะ ให้เขียนข้อ D แบบนี้ลงไปได้เลย แล้วเขียนภาษาจีนลงไปด้วยนะคะ ต่อไปข้อสอง B บอกว่า我喜欢吃面包我喜欢吃面包แสดงว่าข้อ A จะต้องถามว่า你喜欢吃什么你喜欢吃什么นะคะ你喜欢吃什么ตอบข้ออะไรคะ ข้อ C นะคะ ต่อไปข้อสาม B บอกว่า我明天不去他家我明天不去他家แปลว่าพรุ่งนี้ฉันจะไม่ไปบ้านของเขา แสดงว่าข้อ A ต้องตอบว่า你明天要去丽丽的家吗你明天要去丽丽的家吗แปลว่าพรุ่งนี้เธอจะไปบ้านของลิลี่ไหมนะคะ แสดงว่าต้องตอบข้อ A นะ ต่อไปข้อที่สี่ B บอกว่า我家的电话号码是六七八九二三四五นะคะ แปลว่า โทรศัพท์บ้านของฉันคือหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้านะคะ แสดงว่าข้อนี้ A จะต้องตอบว่า你家的电话号码是多少你家的电话号码是多少แปลว่าโทรศัพท์บ้านของเธอคือเบอร์อะไรนะคะ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบ E ตอบ E นะคะ ถูกต้อง ต่อไปข้อห้า B บอกว่า他十岁了他十岁了นะคะ แปลว่าเขาอายุสิบขวบแล้ว แสดงว่าข้อ A ต้องตอบว่า你哥哥几岁了你哥哥几岁了นะคะ ต้องตอบข้อ B นะคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น คิว อาร์ code เข้ากลุ่มส่งงานภาษาจีนของเกรดทูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมสแกนเข้าไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเรียนถึงเท่านี้นะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า ให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งไปในกลุ่มส่งงานของเราซื้อนะคะ สำหรับวันนี้เซียเซียตาเจีย ขอบคุณค่ะทุกคน